อัปเดต patch ใหม่น้องๆรู้ไหมว่าเราจะสามารถเปลี่ยนแพลตฟอร์มในการเข้าสู่ระบบเกมใหม่ได้ ไปที่ตั้งค่ามาดูตรงนี้จะมีว่าบัญชีและพื้นฐาน ซึ่งในหน้าการตั้งค่านี้จะเปลี่ยนไปทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีคำว่าอีเมลกู้คืน ซึ่งน้องๆคนไหนที่ไม่อยากให้ไอดีตัวเองโดนแฮ็กโดนอะไรเนี่ยพี่แนะนำว่าให้ใส่ แล้วรายละเอียดการกู้คืนของตรงนี้เป็นยังไงเนี่ยมาฟังสำหรับฟังก์ชันของการกู้คืนเนี่ย จี เอ็ม ได้บอกว่ามันเป็นการแก้ไขปัญหาสำหรับน้องๆหลายคนที่อาจจะล็อกอินในบ้านฟ้า แล้วก็อาจจะเจอปัญหาเช่นเฟซล็อกเฟซบินโดนแฮ็กถูกหลอกถูกโกงไอดีอะไรแบบนี้เราก็สามารถใช้ฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยกู้คืนรหัสเรากลับมาได้ วิธีก็ง่ายมากๆเลยแค่เราเนี่ยกรอกอีเมลสำหรับการกู้คืน ซึ่งมันก็จะมีขั้นตอนการส่ง โอ ที พี ไปยังอีเมลเราก็เอามาใส่ จากนั้นเนี่ยระบบก็จะให้เราตั้ง PIN ทั้งหมด หก ตัว ซึ่ง PIN ตัวนี้เนี่ยสำคัญมากเราสามารถเซฟไว้ได้ จากนั้นก็เสร็จสิ้นฮะระบบจะทำการประมวลผลทั้งหมด สิบห้า วัน ในขณะที่ยังไม่ครบ สิบห้า วันเนี่ยเราสามารถลบออกได้ แล้วในกรณีที่เกิน สิบห้า วันไปแล้วเนี่ยก็สามารถลบออกได้เช่นกัน แต่ต้องใช้ PIN ที่เราตั้งในตอนแรก ทีนี้ถ้าเราต้องการกู้คืนรหัสของตัวเองทำยังไงมาฟัง ในกรณีที่เราเนี่ยผูกเมลในการกู้คืนไปแล้วเกิน สิบห้า วันสามารถกู้ได้ ในการกู้คืนเนี่ยสังเกตที่มุมบนขวาในหน้าล็อกอินเกม แล้วเราก็กรอกเมลที่เราใช้ในการกู้คืนไปได้เลยคำถามก็คือแล้วเราจะย้ายแพลตฟอร์มได้ยังไงนะหรอ ในขั้นตอนของการกู้คืนเราสามารถเลือกได้ว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะล็อกอินผ่านแพลตฟอร์มไหน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าปกติเนี่ยเราล็อกอินผ่านบ้านฟ้า ถ้าเรากดกู้คืนเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนมาล็อกอินผ่าน Gmail ได้ หรือในอีกกรณีหนึ่งสามารถเอาบ้านฟ้าอันใหม่เนี่ยมาเปลี่ยนจากอันเก่าได้ และอันเก่าก็ไม่สามารถเข้าได้อีกเลย เป็นยังไงล่ะ ทีนี้เนี่ยมันก็สามารถเปลี่ยนแพลตฟอร์มในการล็อกอินได้แล้ว ก็อย่างที่บอกฟังก์ชันนี้เนี่ยเขาทำมาเพื่อแก้ปัญหาสำหรับน้องๆหลายคนที่ล็อกอินที่บ้านฟ้าแล้วมีปัญหากับบ้านฟ้า อย่างที่พี่โนเจอบ่อยที่สุดเลยก็คือบ้านฟ้าถูกล็อกเข้าไม่ได้ ทีนี้ก็จะเข้าเกมไม่ได้ด้วย อย่างรหัสเก่ารหัสแรกของพี่โนเนี่ยก็เข้าไม่ได้เช่นกัน เพราะว่าบ้านฟ้าพี่โนเนี่ยบินไปเลย ระบบนี้เนี่ยถือว่าเยี่ยมไปเลย จี เอ็ม เนี่ยเข้าใจผู้เล่นแบบสุดๆ ขอบคุณนะ จี เอ็ม รักอันนี้รักที่สุด